สวัสดีค่ะ พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ พบกับแคนดี้นะคะ แบรนด์แอมบาสเดอร์กลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยค่ะ Lady and gentlemen, have a nice day for today. วันที่ 20 นี้นะคะ ที่จะถึงนี้ธันวาคมพุทธศักราช 2563 ค่ะ ก็จะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดใช่ไหมคะท่านประธาน
ใช่ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ไปเลือกตั้ง สมาชิกสภาจังหวัดของจังหวัดเลยของเรา ชอบเบอร์ไหนก็กาเบอร์นั้นเลือกคนที่มีนโยบายดีๆ ประวัติดีๆนะคะ เข้ามาเป็นผู้นำของเรานะคะ I would like to invite you everyone to vote for สมาชิกสภาจังหวัดเลยนะคะ For Thai people ใครที่มีสิทธิ์ก็ไปเลือกตั้งกันนะอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะคะ ประชาธิปไตยของเราจะได้มีความเจริญก้าวหน้าด้วยความสามัคคีของทุกคนนะคะ ขอให้ ทุกคนโชคดี นะคะ เลือกคนดีเข้าสภา นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านคะตอนนี้ก็พบกับบรรยากาศนะคะ รณรงค์การเลือกตั้งสจนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะเดี๋ยวแคนดี้จะเข้าไปในเทศบาลแล้วนะคะไปกันเลยค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านชัยธวัฒน์เนียมสิรินะครับท่านประธานในพิธีที่ได้กล่าวว่าเปิดงานพิธีในส่วนของการที่จะร่วมกันเดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้องชาวเลยมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับขอบคุณท่านรองสมบูรณ์สุวรรณรัตน์นะครับท่านผู้อำนวยการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับท่านรองณรงค์ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะครับท่านรองณรงค์จีนอ่ำนะครับ ท่านก็เป็น คณะกรรมการการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะพร้อมขบวนนะครับเดินออกนะฮะเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องชาวเลยนะครับขบวนแรกจะเป็นวงดุริยางค์จากโรงเรียนเลยพิทยาคมนะครับพร้อมแล้วก็จะนำขบวนเลยนะครับ
มีผีตาโขนด้วย ตาโขน เลยพร้อมใจไปเลือกตั้ง
วงเลยพิทยาคมนะครับวงดุริยางค์เลยพิทยาคมนำขบวนนะครับแล้วก็จะตามไปด้วยขบวนธงนะฮะขบวนธงแล้วก็จะตามขบวนด้วยหัวหน้าส่วนราชการก็คือนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยทั้งสองท่านนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนของ
กศนอยู่ไหนอะ
ราชภัฏเลยนะครับ เทคนิคเลยกศน มมรนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับส่วนราชการต่างๆนะครับ
หาเพื่อน
เป็นขบวนที่หนึ่งนะครับ
ขบวนเตอร์อยู่ไหน
ท่านอยู่แถวที่สองอย่าเพิ่งเดินนะครับขบวนที่สองนะครับขบวนที่สองนี่จะเป็นวงดุริยางค์ของเลยอนุกูลวิทยานะครับ
ไปทางนี้ดีกว่า
แล้วก็ตามด้วยอำเภอเมืองเลยนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยเทศบาลเมืองเลยเทศบาลตำบลนาอาน แล้วก็ในส่วนของอาชีวศึกษาเลยด้วยนะครับ ทดสอบ1 2 3ในส่วนขบวนที่สองนะครับ จะมีรถแห่นะฮะขั้นกลางระหว่างขบวนที่หนึ่งกับขบวนที่สองอยู่นะครับ รถแห่คันใหญ่เลยนะ ครับหลังจากขบวนแรกถึงแล้วนะครับ ธงเลยครับขบวนธงครับ
ตอนนี้แคนดี้ปีเตอร์นะคะ
ขบวนธง
แล้วก็
เลยก็คือเดี๋ยวจะตามหลังรถแห่คันนี้นะครับ
กศนอบตเมืองรวมถึงประชาชนพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะเราก็
รถแห่อยู่ด้านหน้านะครับของขบวนธงชุดที่สองนะครับ
มาเดินขบวนนะคะ รณรงค์ในการเลือกตั้งวันที่ 20 ธันวาที่จะถึงนี้นะคะสำหรับพี่น้องชาวเมืองเลยทุกท่านนะคะ ที่ประสงค์มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาจังหวัดเลยก็มา พร้อมเพรียงกันนะคะ ในแต่ละหน่วยเลือกตั้งของท่านนะคะ ตรวจดูว่าชื่อของท่านอยู่ในหน่วยงานไหนนะคะ แล้วก็ไปเลือกตั้งกัน แล้วพบกันวันที่ 20 ธันวาที่จะถึงนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
ใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับอย่าใช้เวลาทิ้งเปล่าๆนะครับเสียสละเวลาเพียงแค่5 นาทีนะครับเข้าคูหาเลือกตั้งนะครับเพื่อแสดงพลังของชาวเลยในการที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมนะพี่น้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันครับเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับเพื่อที่จะเลือกสรรหาคนดีมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนพี่น้องชาวเลยนะครับไปทำหน้าที่ในสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยครับ พี่น้องชาวเลยที่เคารพรักทุกท่านครับขบวนนี้นะก็เป็นขบวนรณรงค์เชิญชวนนะครับพี่น้องชาวเลยไปใช้
วันที่ 20 ธันวาคมนะคะ พุทธศักราช 2563 นะคะ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่านนะคะ ไปเลือกตั้งนะค นายก
นะครับในการเลือกตั้งการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับเพราะอยู่เรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของ
สมาชิก สภาจังหวัดเลยนะคะรวมถึง สมาชิกสภาจังหวัดเลยด้วยนะคะซึ่งในวันนั้นนะคะ ทุกท่านจะได้รับ
โควิดอยู่นะครับ
บัตรเลือกตั้ง 2 ใบนะคะในการเลือกนะคะ
เพราะฉะนั้นไปเลือกตั้งไปลงคะแนน เอาหน้ากากอนามัยไปด้วยครับพี่น้องนะครับ
เข้าคูหากาใบและเบอร์เดียวเท่านั้นนะคะ
ซึ่งในการเลือกตั้งนะครับครั้งนี้นะครับเราก็ได้เตรียมความพร้อมนะครับ
ตอนนี้แคนดี้ก็ยังอยู่ในขบวนนะคะที่
เลือกตั้งของท่านนะครับ
รณรงค์การเลือกตั้งนะคะ
นะครับ
สมาชิกสภาจังหวัดเลยรวมถึงนายกองค์การ บริหารส่วนจังหวัดเลยด้วยนะคะ
ขอบคุณกู้ภัยเลยด้วยนะครับ
เสียงเพลงแบบอีสานก็คึกคืนกันน่าดูเลย
กู้ภัยเลยที่ว่าง นะฮะผู้ที่ร่วมใจกู้ภัยเอาเลยด้วยช่วยกันทุกฝ่ายทุกส่วนนะครับพวกเราเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร นะครับ
บรรยากาศ
ครั้งนี้เป็นการรวมพลังครั้งยิ่งใหญ่ครับจากทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับพี่น้อง
พี่น้องเรานะคะ ในตัวเมืองเลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะเชิญชวนให้กับพี่น้องชาวเลยนะครับไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง
อำเภอเมืองเลยก็ เป็นอำเภอเล็กๆนะคะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
และนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ 20 ธันวาคมนะครับพี่น้อง 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปก่อนวันเลือกตั้งก็คือมีอายุตั้งแต่ 18 ปีก่อนวันที่ 20 ธันวาคมไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้เลยนะครับ ไปที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านท่านนะครับที่ทางอบตได้มีหนังสือแจ้งให้ท่านแล้วว่าท่านเลือกตั้งอยู่ที่ไหนหน่วยเลือกตั้งของท่านอยู่ที่ไหน
น้องปีเตอร์นะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
สรุปครับพี่น้องครับ เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่พี่น้องอย่าลืม
หลังไวๆตัวกลมๆเหมือนโดเรมอนนะคะ
ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
นี่โดเรมอนของเราอยู่นี่เอง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับเด้อพี่น้องเข้าคูหาครับจะได้รับบัตรเลือกตั้งสองใบใบหนึ่งเลือกนายกอีกใบหนึ่งเลือกสมาชิกครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับในการใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับทุกคนครับบ้านไหนหลังคาใดร้านค้าใดที่มีผู้ใช้สิทธิ์ได้ให้ไปทั้งบ้านเลยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ มีเวลาในการลงคะแนนเยอะครับตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ
นี่ก็เป็นเหล่าขบวนของกศน.อบต.เมืองนะคะ ที่แคนดี้ปีเตอร์เราเรียนอยู่ที่นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นเหล่านักศึกษาจาก
ครับก็อย่าลืมนะครับไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับวันอาทิตย์ที่
วิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะ
20 ธันวาคมเข้าคูหาเลือกนายกและเลือกสนนำบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
แคนดี้จะเดินล่วงหน้าไปก่อน
ใบขับขี่ก็ใช้ได้นะครับขอให้มีบัตรเดินทางราชการออกให้และก็มีเลข 13 หลักนะครับมีรูปภาพของท่านไปรับบัตรเลือกตั้งนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ได้บัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับใบหนึ่งเลือกนายกอีกใบหนึ่งเลือกสมาชิกนะครับการได้บัตรเลือกตั้งเบอร์เท่านั้นนะครับพี่น้องชาวเลยนะครับ
ตอนนี้แคนดี้ก็จะเดินล่วงหน้าไปก่อน
นะครับ
เพราะว่าขบวนที่อยู่ข้างหน้านี่มี
การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับ
ขบวนผีตะโขนขบวนทหาร
จังหวัดเลยของเราเป็นจังหวัดที่มีผู้ไปใช้สิทธิ์
ขบวนเหล่า บรรดาผู้นำของ จังหวัดเลยของเรานะคะ
ความรับผิดชอบความน่าเป็นประชาชนนะครับต่อระบอบประชาธิปไตยต่อการเลือกตั้งที่ดีมากทีเดียวนะครับดังนั้นในวันอาทิตย์นี้อย่าลืมครับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งที่เราจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกคนดีมาทำหน้าที่พัฒนาบริหารบ้านเมืองของเรานะครับ 20 ธันวาคม 8 โมงเช้า 5 โมงเย็นวันอาทิตย์นี้
ข้างหน้าแคนดี้ก็จะเป็น
ในการเลือกตั้ง
นักศึกษา อันนี้จากที่ไหนคะ จากที่ไหน ราชภัฏเลยใช่ไหม เลือกที่ไหน เลือกที่เมืองเลยปะ
เชียงคานครับ
อ๋อ ที่เชียงคานเนาะ เชียงคานเขาเลือกนายกอบต อบจเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันครับ
จะเลือกเบอร์ไหนรู้หรือยังคะ
กำลังคิดอยู่ครับ
กำลังคิดอยู่ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจ ผู้หญิงก็มีนี่ ฝากนามสกุลชัชวาลไว้ด้วยสักคนเนาะ โชคดีจ้ะ จะสัมภาษณ์นักศึกษาไปแล้วหนึ่ง น้องๆน่ารักทุกคนเลย ไม่ใช่เฉพาะอยู่ใน อำเภอเมืองนะคะ ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง นายกอบจนะคะ นายกองค์การส่วนบริหารจังหวัดเลยนะคะ ที่อยู่อำเภออื่นๆ ก็มีสิทธิ์เลือกเหมือนกันนะคะ ถ้าอายุ 18 ปีขึ้นไป
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย
ขบวนข้างหน้าที่แคนดี้กำลังเดินไป เร็วๆๆๆก็จะเป็น ตำรวจนะคะ ทหาร นะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ธงชาติไทย ธงชาติไทยมี3สีนะคะ ก็คือ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา และ สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่เดินนำไปก่อนละ <laughs> ถ้าเดินตามไม่ได้เห็นอะไร เราต้องเดินนำ ถึงจะได้เห็นทุกอย่าง ขบวนพาเหรดนะคะ ดุริยางค์ ก็อยู่ข้างหน้า นี่ผีตาโขน ของจังหวัดเลยนะคะ เพื่อไปแจก เอกสารนะคะ ในการ เชิญชวน พี่น้องไปเลือกตั้งนะคะ นี่เห็นกันใกล้ๆ แคนดี้อยู่หัวขบวนแล้วนะคะตอนนี้ น้องๆดุริยางค์ เลย วงโยธวาทิต โรงเรียนเลยพิทยาคม สวัสดีค่ะ ที่ปรึกษากลุ่มเรานะคะ ท่านทรงพุทธนะคะ ผีตาโขนนะคะ The Son of Loei Province ผีตาโขน นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลยนะคะ
สองใบนะครับ
เลยราชภัฏ University the student
ใบสมาชิกนะครับ เราได้บัตรใบละหนึ่งหมายเลขเท่านั้นนะครับ
เหนื่อยไหม นักศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะ
ขบวนนะครับ
เลย Technical College.
รณรงค์เชิญชวนพี่น้องชาวเลยนะครับไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะครับ
Today we have the invite the people to going to vote for the leader of the province, northeast of Thailand.
นะครับ
I am in the parade.
นักเรียนนิสิตนักศึกษา นะครับรวมถึง พี่น้องประชาชนชาวเลยนะครับได้ออกมาเชิญชวนพี่น้อง ไทยเลยนะครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับนะน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเลยนะครับอย่าลืมไปบอกคุณพ่อคุณแม่คุณพี่ที่บ้านนะครับว่าอย่าลืมวันอาทิตย์ 20 ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ เสียสละเวลาเล็กน้อยครับพี่น้องนะครับเพื่อ เลือกคนดีมาทำหน้าที่
รณรงค์นะคะ การเลือกตั้งนะคะ
วันนี้ทางท่านปลัดอบตนั่นแล้วนะครับก็มีมาเอาท่านก็นำมวลชนมาร่วมเดินรณรงค์ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงด้วยกัน
ตอนนี้แคนดี้ก็รอขบวนของปีเตอร์นะคะ น่าจะมาถึงแล้ว น่าจะเป็นขบวนถัดไป น่าจะเป็นขบวนนี้
และนี่คือการแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ครับพี่น้องต่อการรับผิดชอบหน้าที่การเป็นประชาชนพลเมืองที่ดีในระบอบประชาธิปไตย
หรือเปล่า เบอร์ไหนคะเบอร์ไหนคะ
ที่เราจำเป็นที่จะต้องไปเลือกคนดีมาทำหน้าที่พัฒนาท้องถิ่นบ้านเรานะครับอยู่ที่ตัวเราครับพี่น้องนะครับว่าท่านจะเลือกใคร
เบอร์2 เหรอคะ One Man One Vote นะคะ วันที่ 20 ที่จะถึงนี้นะคะ จะตรงกับวันเลือกตั้งสมาชิก
อบจ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะคะ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยหรือสอบจนะครับ
ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะคะไป เลือกตั้งไปใช้สิทธิ์นะคะ
อยู่ที่ตัวเราอยู่ที่มือเรานะครับ
จะได้ใบ นะคะ ได้กระดาษคนละ 2 ใบนะคะในการเลือกตั้งนะคะ
นะลูกๆหลานเด็กๆนักเรียนโรงเรียนเลย
อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ
อนุบาลเลยนะครับ นะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับ
ก็มีสิทธิ์นะคะ ใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ
ให้ไปใช้สิทธิ์หน้าที่ประชาชนในการเลือกตั้งนายกอบจและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยหรือสอบจนะครับนะเด็กๆน่ารักนะฮะเด็กๆในวันนี้คือ
พี่น้อง
ประชาชนที่ดี ในอนาคตนะ <laughs> ตอนนี้ลูกๆยังไม่มีสิทธิ์นะครับรออีกสัก10 กว่าปีก่อนค่อยมี
ปีเตอร์ say hi.
ขอบคุณการประปาส่วนภูมิภาคด้วยนะครับ น้ำหมดแล้วใช่ไหมครับ ผมว่าจะขอน้ำ ครับขอบคุณการประปาเลยครับ นี่เด็กลูกหลานนะครับมาให้กำลังใจนะครับมาช่วยเชียร์น่ารักมากเลยขอบคุณโรงเรียนอนุบาลเลยด้วยนะครับและขอเสียงโรงเรียนอนุบาลเลยหน่อย สุดยอด อย่าลืมนะครับคุณพ่อคุณแม่นะวันที่นี้ไปเลือกตั้งนะ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับนะฮะช่วงเช้าไม่สนุกไปช่วงบ่ายนะครับนี่ตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยนะครับวันที่ 20 ธันวาคมครับพี่น้องอย่าลืมนะครับขอเชิญชวนท่าน พี่น้องชาวจังหวัดเลยนะครับไปใช้สิทธิในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ 20 ธันวาคมนะครับไปใช้สิทธิใช้เสียงเลือกคนดีมาพัฒนาท้องถิ่นบ้านเรานะครับขอเชิญชวนด้วยนะครับ เฮียหน่อยนะประดับยนต์อย่าลืมให้ลูกน้องไปเลือกตั้งนะครับเฮียหน่อย ร้านค้านะฮะ อย่าลืมนะครับให้ พนักงานเราไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งด้วยนะครับ 20 ธันวาคมนะครับขอเชิญชวนครับไปเลือกตั้งนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับ8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับ
เดินถึงไหนคะอาจารย์คะ
ถึงศาลากลาง
ขอเชิญชวนพี่น้องไปเลยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับไปกันเยอะๆไปกันทุกคนเลยนะครับบ้าน
ศาลากลางนะ เดิน วันนี้นะคะ เราก็เดินจากเทศบาลเมืองเลยนะคะ
ไปกันหมดทุกบ้านเลย
ตอนนี้มาถึง
นะครับท่านทราบแล้วว่า
จวนจะถึงจุด
ก็เปลี่ยน
มุ่งหมายของเราแล้วนะคะ ไปที่ศาลากลางก็น่าจะประมาณ
ว่า
3 กิโลเมตร ไม่ไกลนะคะ งานนี้ไขมันลดลงไปประมาณ 10 กิโล
บ้านของท่านมาเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ปีเตอร์ผอมลงประมาณ 10 กิโลใช่ไหมเตอร์
เวลาเล็กน้อยนะครับไปเข้าคูหาลงคะแนน นะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับท่านจะได้รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบนะครับใบแรกเลือกนายกอีกหนึ่งใบเลือกสมาชิก
น้องปีเตอร์ของเรานะคะ ฮีบอกว่าฮีไม่เหนื่อยเลย งานนี้ <laughs>
ราชการได้ใบละ1เดือนเท่านั้นนะฮะ จากการเดินนะครับถ้าการเกินก็จะเป็นบัตรเสียนะครับ ขอเชิญชวนด้วยนะครับพี่น้องครับ
ศูนย์อาหารไทยเลยนะคะ
วันนี้เรามีกิจกรรมนะครับเดินรณรงค์เชิญชวนพี่น้องชาวไทยเลย
ข้างหน้านู้นไกลๆตึกสีชมพูก็จะเป็นโรงเรียนเมืองเลย
การเลือกตั้ง ที่ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้น้องไปกันเยอะๆนะครับเดินทางได้พี่น้อง
เดินกับมัมเนี่ย
นะ นะครับนะฮะก็ไปเลือกตั้งลงคะแนนกันนะครับเพื่อที่จะเลือกคนดีมาทำหน้าที่พัฒนา บ้านเมืองของเรา
ถือดิ
นะครับ
ถ่ายให้มัมไม่ต้องกดอะไรนะมองมัมเนี่ย
เป็นตัวแทนของพวกเราในการทำหน้าที่ในสภาผู้แทนการบริหารส่วนจังหวัดเลยนะครับในการที่จะไป
วันที่ 20 วันอาทิตย์ที่ 20 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะแคนดี้ก็อยากจะเชิญพี่น้องชาวจังหวัดเลยนะคะ ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ไปเลือกตั้งนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย แล้วก็สมาชิกสภา
อย่างทั่วถึง
จังหวัดเลยสมาชิก
นะครับดังนั้นการใช้สิทธิของประชาชนที่ดี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลยด้วยนะคะแต่ละคนจะได้บัตรเลือกตั้ง 2ใบนะคะ
นะครับก็คือการไปเลือกตั้งนะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ 20 ธันวาคม
ก็ให้เลือก นายกใบหนึ่งแล้วก็
8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับ
สมาชิกสภาจังหวัดอีกใบหนึ่งนะคะ
ประชาชนหนึ่งใบนั่นเองครับบัตรหมดอายุก็ใช้ได้นะครับใบขับขี่ก็ใช้ได้
เลือก ใบละ 1 เบอร์เท่านั้นนะคะได้ 2 ใบ
ขอให้เป็นบัตรที่นำ
กาใบละเบอร์นะคะ
สามหลัก
วันอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น
ลูกเรา
แต่ละหน่วยงาน
นะครับ
จะมีชื่อของท่านส่งไปให้อยู่แล้วนะคะ ที่บ้านว่าใคร
น้องดีนะครับ
ต้องไปเลือกตั้งที่ไหน
ไปเลือกตั้ง
อย่างของแคนดี้เองเนี่ยแคนดี้จะต้องไปที่ วัดชลธารา รามนะคะ หรือว่าวัดชลประทาน ที่บ้านนาหนองนะคะ ยังมีใครในใจหรือยัง
เราก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง
สำหรับแคนดี้ยังไม่รู้เลยว่าจะเลือกใคร อยากเก็บเธอไว้ทั้งโหลเลย เพราะว่ามั่นใจว่าแต่ละท่านที่มาสมัครนะคะ น่าจะมีประสบการณ์แล้วก็มีความสามารถนะคะ ก็ขอให้ คนที่ได้รับเลือกนะคะ ก็
8 โมงเช้าถึง
รักษานโยบายของท่านนะคะ
5 โมงเย็น
ว่าท่านได้
อย่าลืมนะครับว่า
ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนของท่านไว้ว่ายังไง
ด้วย
ว่าท่านจะทำอย่างไรในการพัฒนา
หน้ากาก
ท้องถิ่นจังหวัดเลยของเรานะคะ แล้วพบกันนะคะพี่น้องบ๊ายบาย
เลือกตั้งนั้นนะครับเราจะให้ท่านสวมแมสเข้าไปกลาง
โชคดีค่ะ